สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า จากนี้จะขอแนะนำประวัติความเป็นมา ตลอดจนผลการดำเนินงานที่สำคัญ ดังนี้ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นมณฑลทหารบกลดระดับ สาม จัดอยู่ในหน่วยส่วนภูมิภาคของกองทัพบก เป็นหน่วยในอัตราของกองทัพภาคที่สอง ตั้งอยู่บนทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสอง ห่างจากตัวเมืองสกลนคร สาม กิโลเมตร ตราสัญลักษณ์ของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นตรากองทัพบก ภายในกงจักรมีสัญลักษณ์ของพระธาตุเชิงชุม ด้านล่างมีแถบตัวอักษรมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีภารกิจในด้านการสนับสนุนทางการส่งกำลังบำรุง และบริการให้กับหน่วยทหารในพื้นที่ ได้แก่ กรมทหารราบที่ สาม และกองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ สาม และเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้มีกฎกระทรวงให้แปรสภาพหน่วยจากจังหวัดทหารบกสกลนคร เป็นมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดสกลนครและจังหวัดบึงกาฬ ได้มีการกระทำพิธีปลดป้ายนามหน่วยจังหวัดทหารบกสกลนคร และได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างป้ายนามหน่วยและซุ้มประตูขึ้นมาใหม่ ระยะเวลาในการก่อสร้าง หนึ่ง เดือน เสร็จเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใช้งบประมาณก่อสร้างจำนวน หนึ่งล้านเก้าแสนบาทเศษ ชื่อค่ายกฤษศรีวราตั้งเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่พลเอกกฤษศรีวรา เมื่อสมัยดำรงตำแหน่งเป็นแม่ทัพภาคที่สอง และผู้บัญชาการทหารบก ได้วางกำลังทหารในจังหวัดสกลนคร ทำให้มีหน่วยทหารเข้ามาตั้งในพื้นที่ เพื่อทำการปราบปรามผู้ก่อการร้าย จนเป็นที่ยำเกรงต่ออริราชศัตรู และต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามค่ายนี้ว่าค่ายกฤษศรีวรา เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ายกฤษศรีวรา มีเนื้อที่จำนวน สองพันหกร้อยห้าสิบสอง ไร่ ประกอบด้วยหน่วยต่างๆ ภายในค่ายดังนี้ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า โรงพยาบาลค่ายกฤษศรีวรา กองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ สาม สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสกลนคร กรมทหารราบที่ สาม สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าศูนย์เก้า ท่าอากาศยานสกลนคร และชุดสนับสนุนฝูงบิน สองสามหก อนุสาวรีย์พลเอกกฤษศรีวรา ได้จัดสร้างเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของอดีตผู้บังคับบัญชาที่ได้สร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง เพื่อให้ข้าราชการทหารเยาวชนรุ่นหลังได้จดจำการปฏิบัติงานของผู้บังคับบัญชาในอดีต ตลอดจนมีจิตสำนึกที่จะปกป้องชาติและอธิปไตย ระยะเวลาในการก่อสร้าง สิบ เดือน ใช้งบประมาณ หนึ่งล้านสามแสนบาทเศษ กระทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อนุสาวรีย์วีรไทยค่ายกฤษศรีวรา เริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีลักษณะเป็นรูปดาบปลายปืน เอ็ม สิบหก ปลายแหลมชี้ขึ้นฟ้า ด้ามดาบตั้งอยู่บนแท่นสี่เหลี่ยม ด้านข้างของแท่นทั้งสี่ด้าน จารึกชื่อผู้ที่เสียชีวิตในการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยแปด จนถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ใช้งบประมาณของกองทัพภาคที่สองจำนวน สองแสน บาทในการก่อสร้าง และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ทำการย้ายและปรับปรุงอนุสาวรีย์วีรไทย เพื่อให้มีความสง่างามเป็นอนุสรณ์วีรกรรมแด่ผู้เสียสละชีวิต ใช้งบประมาณจากการร่วมบริจาคจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท บวงสรวงเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่